ได้รู้ว่าปู่เสืก็ผู้ตายเป็นโครมหาเสน่ห์โดยตรงมหาเสน่ห์เจอกับมหาเมตตาได้ปู่เสือมหาเสน่ห์แต่ปู่ไม่เคยมหาเมตตาครอบจักรวาลวันนี้โคโยนมาเจอกันเป็นดินสะเทือนแน่นอนโคโยนมาเจอกัน ตัตาเมตตาพันตาอภิจจิตตาปิตตาเรียอยู่ไปเลยครับไหนขันนน่ะเราไปวาาข้าข้าปูเสือครอบครัวพระน้ำมนต์เอาอย่างนี้ให้ปูเสือครอบครัวให้พระพุทธเจ้าเป็นคนน้มนต์ดีกว่า กาดัระอาจพัตาทะตาาันะอะนันตาเมนะโอาัตาวันักกะอาพนันตานับนี้จะขออเนตุกที่ภพีะเ่รมสี่่าจอดใมา ในดงนี้อาัเจ้าจะขออาบเขาสำนักอากอบกา้เสียิให้คนจิตวปาอบรบาให้เทียให้ระให้หอัไยตรงฝั่นี้มารมีสมเด็จเทพตำขาโยมที่พรัพโไตปฎิสิดใครครบเสียส์มรับไปประกาศสียยบัตรตรงเจ้าหน้าที่ได้เลยกระปุกได้เลยนะ อะไรครบเสร็จก็มารับประกาศสนีย์ป่ะเอออันนี้เรา,เาทำแบบถูกต้องเลยนะอ <ท hace S 1> มารับใบป,ประกาศนีย์ป๋าอันนี้ทำแบบถูกต้องเราครบเทีนยนได้รับได้รับใบประกาศนียบัตรจากอะไรนะอุ้ย พูดับระหลวงป่ปู่ใประ day, ากาศิยาบัจากจากกระทรวงพาลิย์เลยจากกระทรวงพาลิทเราจะได้เอาใบประกาศสิยัไปยืนยันได้ว่าเอาขค้กเสียงถูกต้องตามประเพณีงานไหว้ครูครูรพาจาร์เราเอาไปอ้างได้เลยมาจากกระทรวงพาลิย์เลยนะครับ ปาริภาริปตจเอกเมรุทศราเอกระสวิสรุษัสสัพพะเทวนังปะรายันตุนิพพังบางนาขังบางบางัง สังังมังกสาัญอัตนาโมพธาาสิท์นนพุาปูเสือขลังเิทธิพอะไรมีสามอาจารังขวะัยังเ้ากันเวะรอังกุสพาังตยอดมหาเสน่ห์มหาโยมแกราทามหาเสน่หเมตตามาทรรนี้มหาเสน่ห์ที่เมตตาเมตตาก็เใหปีนัประวัติเมตตา รวยรวยแพงแพงออกไปออกไปพบแต่โชคแต่ราบแต่เงินแต่พอไม่ได้เลยไปทางขวาเลยเวียนไปทางขวาอย่าหัวเราะนั่งตั้งใจเอาดีๆนึกเอาแต่สิ่งดีๆวันนี้เรามาครอบครัวอาจารย์เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามา าไหนไม่ดีที่อยู่ในตัวก็ให้ปัดเอาออกไปให้หมดสุดเข้ากระแสแทรกปากกรรมเวรกรรมมารดบาบิชาติทุขอให้บมาลายหายไปครับเราก็จะได้ถวายสังฆทานนะครับแผ่เ,เมตตานะให้กับเจ้ากรรมนายเวรตัประสัตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตัวเรามาคนเราที่เกิดมามีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวมาทุกคน มีตำหนิทุกคนมีทั้งตหนิดีและตําหนิไม่ดีทำไมเราจึงจำอดีตชาติของตัวเองไม่ได้เพราะเรากินน้ำล้างสัญญาเยอะก่อนที่จะเกิดมา

วันนี้เรามีโอกาสกาบสิบัโอกาสนิกชนของเราขอบคุณงานเป็น ทำงานว่าครูบูรพาจารย์ประจำปีปกปูเสือของทุกปีในเดือนมีนาแต่ทุกปีจะพลาดเรื่องจะคลาดเคลื่องตางตางตืนวันประหารก็ไม่ตรงกับวันที่ส4แต่ปีนี้วันประหารตรงกับวันที่14ตรงกับวันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นวันราชาโชคของลูกศิษย์ลูกหากัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์ขององคูเสือ หรือพ่อแม่พีนน่น้องนะครับชาวบ้าน ครอบรรฟ้าครอัแผดินคระพุทธครอสายสิาจิทธิข้าจึงอปกปยปกพร้งมนลพปกด่งนี้ปกทั้งอภรรตอักษรโดยดีปกรรางกายเทุกสิ่งนาน่าสนทุกครับปุทั้งตัตัวโรมาปรุกทักทั้ง่าตวบาตัวอนเสบาะโลกอันพระพับดพระาันดัรพระจ้าอันดับับพะาอัพระเจาอดับดับพระเจ้าอันดับดับพระเจากันดับดพระเจ้าอันดับดับพระาอันดรบดับพระเจ้าอัพระเอัพระเ้านอ ขาเสด็จมมาหาดาท่าน้่หาเสี่มาท่ี่ว่าคามารยักตาาจมมามชิดททเในจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่ลาวสะปากอดนะครับี่ี่ท่านที่อาหมรับไปคุณปได้เลยครอครูเสด็จมารากใกล้เลย เดีเอาไปเคลือบไ้ให้ดีเอาไปเคลือบไ้ให้ดีเลยที่โบราณชาวบ้านเราได้ยังโบราณเก่งชาวเรา พารสิลงเค้งัทร์วงดงตรังกัมราโคเวตงมณโฑูคาถาคโมกข์ขอพอข้าคุณว่าคุณยาคตรสังวรชนรินรัสรณ์สลาแห่งสากเลณลงมาโซสขานนักปินักมากพลาาเปิดเอนกิจตังนี่มาเิิที่เอนกตังมาามามาจะคงจะหาุทธเามาโค้าจิอะไรโคงทำไม่ได้อ่า อขอเป็นฤกษ์สิบพระฤกษ์ดาป่าตามาเขาตอนที่ท่านาได้ไปปฏิบัติตามป่าตามาเขาวัดเวรุวันวัดเวรุวันนะครับพระเจ้าพิมพิสารท่านก็ได้ถวายป่าพระเจ้าเวรุวันเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาตุนเทวะวัดเวรุวันพระเจ้าพิมพิสารเป็นคนถว,วายป่าเวรุวันคำว่าเวรุวันนั้นก็คืขอการถวาย

าครับที่อยู in ่ในป่าในเขาวท่านโตรับรู้ปฏิปสตร์นะครับให้กับท่านได้เด็นตามในทางสายกลางแล้วก็ตรัสรู้ว่าสุดทุกข์สุดทุกข์สียบกับมงกราลูกเพื่อดัตโมาให้่อน เข้ามาข้าวข้าวขาวข้าไข้าวข้าวข้าวขีาวข้าวข้าวข้ารข้าวอ้าวข้าวข้าไข้าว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 ข้าเข้า้าวขาวข้าว้าวขะาัข้าวข้าวจ้าว่าวข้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 าว้าวข้าวม้ี้าวขาวข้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 ารข้าว่้าวข้าวข้าวข้าวท่าวข้าวข้าาวข้าวท่านข้า ไม่อยากเป็นนะแต่เบื้องบนเขากำหนดให้เดินทางสายนี้ท่านก็จำเป็นต้องจำใจนะครับไม่เต็มใจนะครับตั้มเต็มใจปฏิบัติเหมือนปู่เสือและปู่ทุกท่านทุกองค์ที่มาในงานนี้ท่านก็ตั้งใจปฏิบัติสวดมนต์ภาวนา ทุกวันคนที่โจมตีกว่านี้จะเรของเขามันอยู่ความเชื่อแตทุกคนนะครับท่านรู้ให่จะดตัวกีน้ำาพูดม่ได้ัน้ำตาอมมากตี่้ำตาท่าเขานวีน้ำตาท่านก็จะประสิทธิ์ประสาทให้ท่านเป็นเจ้าของตาท่านเป็นเพ่อนตัรตีน้ำับท่นอยู่ตัดก้นตาเขาละนาวพรยแผ่เมตตาตรวจน้ำยาสักพี 收工啦！ ดวงวิญญาณทังหลายที่อยู่ในามปาศักเขาที่วิญญาณไร้ร่นอะไรกันหลายะ้มล้รับนะครับส่วนกุญส่วนกุที่เขาอาชท่านได้นะครับไปปัติแล้วก็กทั้งกางวังดงทก็ได้ัให้สังเชุ่เียนและเขาคยกอันใจให้เป็นกในนระดุกผู้ผู้พวกไม่บนักมผู้กมีชที่คการรรวยะกเสือมวลชนอันนี้ายเป็นผู้ลูก Да, yeah, да, yeah, ไปั่วโลกไปต่วประเทศไป้ั่วโลกเขาจะเห็นั่วโลกว่าผู้ว่าผูยามมเราตาจบาเอมกาตั้เาตัว้เราตัวรัวผู้าัวไม่เหานัวู่้าตัวผู้ตัไม่เราตัวผูางัว้ัวผเาัวผูิเรา้เาตัวผเราตธาตุอผู้ราตั้ําตงวผาตัวเาตัว้าตั้าตัิผู้าตัวผั้งหาายมาจากธาตุอากาศ จะมาแฝงอยู่กับผู้ปฏิบัตินะครับผู้ปฏิบัติเหมือนท่านปู่ฤาษีท่านทั้งหลายที่นักปฏิบัติถ้าเขาเป็นท่าทาศมองไม่เห็นเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นแต่เขาจะมองเราเห็นนะแต่ตอนน,นี้นเวลานี้ท่านจะน่งมองเราอยู่นท่านจะมองเราอยู่ว่ายิ่ะมาอยู่นะ ก่ใชให้ไม่ใช่ยกับอะไรจม่ใชองให้ใหให้ให้นารยการงานรายการอันนี้มันในการแสดงตองเอาดูเอา ของจริงอยู่ที่ไหนของแท้อยู่ที่ไนของปลอมอยู่ที่ไหนอันนี้ไม่ใช่การแสดงเหมือนกับอ่าลวงพ่อเปิหลวงพ่อเดิมที่ท่านไหว้ครูลูกติ์ลูกหาของท่านผู้ฟ้ามิ่งไทย

bahwa

Video tim kali ini Rangit ต้องรบถังขยะต้องเข้าไปที่ถังขยะผมทำเป็นต่อสรัพคนละรุ่นกันเดี๋ยวปูแป๊บหนึ่งถ่ายอยู่แต่รูปอยู่วอจะไล่อยู่สักนิดหนึ่ง

药你片呢？你片你它你哦，你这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 ……你这你这你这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 ……你这你这 นี่ครับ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 ครัรับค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 รัรคั โอ้เห้มโอ้ม้าดมิตัง พระิดาพระพุทธเจามหาดางวันดาภูเหะเตเทระพระรเถนาเอหิติตังนี้มโนจิติพันขอบุปมนตกทั้งมุมตนโคตเครื่องทั้งนี้ผุกทำอัศจรรย์โดยดีปกร่างกายีทุกสินานาปลเอ็นปกหนังปลกสังาสังตะจรมาปกน้ำปลกเลี้ยงเลี้ยนขึ้นมาปลุกน้ำอักระกัดพัดทำดอกบ่อน้ำนัก่าวพระอันหุประจำเรืเรือเรืรือักาเจ้าข้าเชิญ ดังพระดัเดินเดินมาณงรําเดินเข้ามาสรุรมุโสโคดพรมุดมาณฑทอทายยอดสรีปรายใแสงกิงหง่าบุกคนและยาบุกทั้งภาคาาและเด็กยางโตกทั้งเก็นดหวและเป็นจันทรตุดตะวันและกลางเกินผมพัดลมให้่นเปลี่ยนตัตะนแยกเขาควายโบาให้เป็นเรุน์ูนโคโก่้วะวัโคโก้ดยเพาะว่าโเสียแิ์าอยู่ข้างหน้านี้โคให้ประเดนะเป็นทั้งเกณฑเป็นรางตอนให้โคมาช่วยความหวงให้โค รบาข้างหน้าพ่อพ่อขภายุงยาสูงเสียเจ้าสงไทยเชิญโทขยะสังขารนันี้เดินมาจุดิจุดตังมตโรจุดตินลงมาเต็มร่างลงมานมาพระธาเปิดโลกกววิบจุดติจุตังนี้มิตโรจุดิเปิดโลกลงมายาตสูเสียเจ้าถึงไทยขออันเชิญปารมีท่านลงมาจุดติจุดตังบารมีวองพ่อบนพิธีโรจงมาจิตที่จิตทีคุณสุคุณรกรม่จากพระธาเสเ็จบหมหานาถวันนาโ เสียหาเตเจนะมาระเสนามารายังเอหิสัมพิตรโรจุดเตจุดเตมาลงมาลงมาแล้วลงมาเต็มร่างลงมาเต็มร่าสังขารยาลงนงแฝงลงมาพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเสถมาพาดาถังวังดับโหสีหามาเสียมา 放放放！打龙打龙，放海龙，

จินดาหมาณีปิยังมันตังยาสังปาสังโกมาโกปันสิรมาจารตาบูรัังตาบูตันจัมมหาราชาโกโกสังจะลาลิโกศโกเมิกยินโว่โกเป็ตรเสมิกกินดวเ็นคาปิยังกันตาเสมาตเรหิิรามชนาสัินดาจง

ราศ er er. ีโนตเรนิอัคก์รานิสาตินิปูนารุมาปะนัชายเตนัโมพุทธายะสันทโนพุทธโสุริภูเรกภูยัมภูว่านภูยาภูตำแบบภูตำราภูเวทภูมนภูกุ่นภูขาถาขันโมกขอขอกาภูว่านภูยาภูอยู่ส่วนรวมส่นรีส่วนรับส่วนนุ่นทรงบ้องทางใดแห่งสากรโรคจงมาปุิุติมาป้องกันร่างกายให้การสถานรงเคล้ารงขาดรงปอดจงไรสติอาคก์อัธิอัธิอากก์ที่อัคก์ วันธามิอาจาริยะยัญจัย,ยรัญญะนามังเทรังจิติพันตังมหาเตสังเถตังวะสาธารังจิติอมปาริมีทอดพระเจ้าสั้งห้าองค์จงบัตมังกเกิดส,ทสิทธิเอหิจิตังมิตรโรจุตินัก,การโร ตุกข์สันเทอโรมัสเซมกรกข์นาคมาเดวดาดจิตเตกุลกัสสปุปโตตะตะเวเนเตตะกรุสิสะกะะยะโมเดปตะโมยะกันเดยะกาโรอริยะเมตรโยชีวหาทิเตปัญจพุทธานะมันหังตาสิติปังรังบังนาตังบังบังรังสังคังบังกิสารังปังกายะอรังพุโฑนะโมพุทธายะนะมะนาอาปตะกอนาคกะงปอนวานากังปเมอิมิไม่หิสุตังสุนาฟังอาสนะตังเมสโกมังสุตสัปปนาปะสุสุปิอันะสิติปิวสิวุปุกกะโท นามังหะปราเสเสุรสังคะรังเจวะนบุรุพุทธารามาตตโรจัปหาดีปาปัญจปรามหาโมนีเตปิตาธรรมะขันธาสกวัตราเทวาปัญจเตปังเซระเบวปัญจเตสะสะุงตังพานิปัญหาลิปัญจเอกเมรุสุระเอกะสัพเพิสุนุลาสัพพะเทวนังปารายันตุสิทธิอากาธิอาธิอากาธิอากาวันทาวิอาจารย์ญาณใจญาณญาหน้ามะกลางจงเสนาสังหาเตทางสิทธิมัณังสะสัตังสิทธิจงครัจงคาจงจอดจงไผจงมั่งจง มีรวยรวยสิทธิ์แท้ข้ามสิทธิ์ที่สิทธิ์ <c oughs>

哎呀！哎呀！哎 <noise> 呀！哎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  哦，上电话啊，昨天呢。<music> <music>